สวัสดีครับหนึ่งพลาญชัยครับมื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว บ้านอ้ายไส้ครับไอ้เซียงเพ้วเมืองสกลครับ
สวัสดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักคักแพ้พี่น้องครับมือนี้ตอนรับน้องแซ่หลาหนึ่งพระลานใจครับมีโอกาสได้มาเยี่ยมกันทำข่าวทงหน้าผมเสี่ยงเพียวเมืองสกลนคร
ครับผม
กับบรรยากาศที่น้องนุ่งมะนะหมื่นมายามนะครับ
ครับผม มาจากร้อยเอ็ดครับ มายามพี่น้องทั้งสกลนครหนาวบรรยากาศโตลมหนาวน้ำ หน้าทงหน้าไอ้เสี่ยงครับผม
<laughs> ฝั่งขวามือกับอาจารย์ป่องจวดเดอะซีรีส์ครับหนึ่งอาทิตย์งานพี่จอห์นนี่มือปราบครับสบายดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีครับมาผม
ป้าดบ่เห็นกันมาโดนเนาะ
เป็นยังครับรอบอะครับ
แม่งขีดตายก็มาแก้ว
โอ้หากินซีนเอ้ย
โอ้ยปัจจุบัน
<laughs> มื้อนี้
ฮะ
มาเยี่ยมยามไอ้ไส้เลยฝากนี่
ครับ ซื้อเนื้อมาเสียมาซื้อมาตอนไอ้เตี๋ย
ซื้อเนื้อมา พังโคนแล้วเพิ่นว่า
เขียงเนื้อลงดีลงดีบ่เนี่ย
หมูจักซื้อเพิ่นแล้ว
โอ้ยแป้งเหลืองน่ะเขียงเนื้อลงดี
เอาพ่อแม่นดิ
ฮะ
กล้วยจับ
ก็จะพองที่
โอ้ย
<laughs> ได้เนื้องามมาฝากไอ้ไส้ครับผม
ครับผมครับบรรยากาศห้องสีบ้านซอยจุกลางท้องนาพี่น้องครับมาเบิ่งครับโอ้ยแจวนี่ จัดปองเฮ็ดแบบขมอำลำพี่น้องครับ
ผม ครับ อีสานบ้านเฮาครับ
แมนครับผมนะฮะบรรยากาศปันใดพี่น้องครับผมนะครับกับบรรยากาศตอนนี้ครับ
นี่
คือจังไหนจังไหนมาเยี่ยมยามถามข่าวไอ้ไส้
คิดฮอดไอ้ไส้เมื่อคืนล่ำอยู่พังโคนครับเลยมา
อ๋อก็เลยแวะมาหา
แม่นครับเพราะไม่มีว่าล่ำกับบ่ได้มาหามึงแม่ไอ้
เมื่อคืน
โอ้ย
นี่พ่อได้ไปหาตัว
ครับผม
อาจารย์ปองเอาเหล้าขาวมา2 ขวดหน่อย
ไปว่าได้
โอ้ย
สวัสดี
เรื่องกี่แล้ว
เดี๋ยว
อย่าจะสุกขวดเดียวกัน
มื้อนี้บ่ได้มาเล่นซื่อๆซื้อเนื้อมาฝากจุพร้อม
ไม่ได้ โอ้สุดยอดขอบคุณน้องชายครับเนื้องามจากเขียงเนื้อลุงดีบ้านตลาดพังโคนเฮาสกลนครพี่น้อง
เนื้องามงามไหม
เนื้องามตอนลุงดีเราเห็นดีครับอีพอดีเขาเห็นดีไอ้ทวด
ครับผม น้ำจิ้มครับ
ครับผมกับ นี่ครับพี่น้องครับแจวเพียคมๆอำลำฝีมืออาจารย์ป่องความแสบความนัว
เป็นหยังครับ
ที่แรกเข้มๆไปดอกแต่ว่าเอาอยู่ใกล้ปากของน้ำลายมันลงเลยจางซ้ำ
เป็นบ่นี่
ฮะ
เป็นบ่นี่
เป็นแล้ว
เป็นหยังครับ
สมประจอม
<laughs>
ครับผมโดยเมื่อนี้ครับเชฟป่องเฮ็ดสู้กินพระลานชัยซื้อมาแล้ว
ครับผม
นะครับผมพี่น้องครับฝากติดตามช่องหนึ่งพระลานชัย
ครับ
หนึ่งพระลานชัยนะพี่น้องเนื้อนะครับ YouTube เปิดช่องใหม่ให้กับ
ถือว่าเอาเรื่องเอาใช่แหกหมัน
แมน คลิปแรก
ฝากเนื้อฝากตัวกับไอ้ไส้ครับผมง่ายเสียงเปียวเมืองสกลครับผมมื้อนี้มาเยี่ยมยาม
เป็นหมอลำอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ว้าย
เกินในฟังจังหวัดได้เร็ว เจ๊ยังก็ได้
เอาละมันหนาวพอเดี๋ยวจังไป
เอาให้พี่น้องฟังนี่
ฟังคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ
ครับคลิปแรกกับบรรยากาศของการ
ครับผม
ซอยจุเดือพี่น้องครับผมเอาจัดปอง
ซอยจูของผม
กินไปบ้างดูพี่น้องครับ
ให้ผมทดสอบด้วยวะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวเพิ่มก่อน
ไม่กินได้ยังบ่เนี่ยนี่
เอาตัวนี้ก่อน
ไอ้
4 คูณ 4บ่นี่
แล้ว
พี่น้องมาเพิ่งใกล้ๆพี่น้องตับปาดเบิ่ง ห่อพร้อมปั้นเมียงมานี่
ฮอตับพี่น้องครับผมบรรยากาศ
ผ้าขี้ริ้วพันตับครับ
เขาเอิ้นเมนูอะไรนะ
เลี้ยวพันตับ
ฮะ
พา
ซอยจุครับ
คุย บ่แม่นป่นนี่พอเอา
โอ้ยก็คุยเจียวเนาะยังเข้ากัน
มันขมแต่ดิ
โอ้ยเหนือยังเข้ากัน
โอ้พี่น้องอยากนำเลยบาดนี้
มาเลยครับ
เฮ็ดเองกินเอง
ครับ
แซ่บเอง
แซ่บเอง
มาไหนกินแล้วครับที่ขอมาไหน หิวขอได้ยังเนี่ย
น่าหมด
ใส่หมูกับมี่นี่
อ๋อลืมบอกอ้ายด้วยครับ
ตั้งแต่
เนื้อหมาด้วยครับ
มาพร้อม
เนี่ยหมาบ่มี
โอ้
นะครับมาครับพี่น้องครับ
กินน้ำกันพี่น้องกินน้ำกันอยู่ตรงไหนตรงหน้า
ขอบคุณน้องไส้ ขอบคุณน้องไส้ที่ซื้อเนื้อมาฝากพี่น้องครับผม
ครับผม
ไม่ค่อยกินหรอกกินดิบหรอกแต่ว่ากัน
มาตรฐาน
กินลองเบิ้ง ครับเบิ้งครับ
เนื้อแดงๆเนาะ
เป็นอาจารย์ปองเรากินเอากินคัดลองกินมือบ้าน
ลากับว่าปกติบ่กินนี่ครับ
แม่นบ่
แม่นครับของดิบส่วนมากลาสิกินแต่ <laughs> ครับผม
โอ้ย
อ่ะกินน้ำเนี่ย ฮอดมองเลยเดี๋ยวสิว่าบ่ฮอด นี่ครับคำยังไงบ่ใหญ่ดอกเอาพอดีพองามเลยล่ะขมอำลำ
ส่งเจียวไปเรื่อย
ฝีมือครับอาจารย์ปองครับ พอคั่วหน้าไอ้เจ้าเปรียว ปลาเจ้ากินก็ยังเราบ่เคยกินนี่ครับโอ้ย แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี พักบัดนี้ ใส่อย่าลืมเด้ออ้ายเด้อ
ง่วง
ใส่ง่วงบ่นี่
อันนี้ซื้อเนื้อแถมใส่มาเนี่ย
เอาก็ดีนะ
ไปไม่ลองมา
แดงครับ ล้างปากจังหน่อย
พ่อ เห็นยัง
ไปแล้ว
อ้าว
จะเลี้ยงหมาอยู่บ่ได้เนี่ย
หมาจะไหน
ๆ
กล้วยเหรอ
โอ้ยโอ้ยนี่มาลูกได้น่ะ
ป้าพ่อพ่อครับ
มาอะไรนี่
ขาหัวเหรอ
งาน
ไม่หยังล่ะ
แต่ว่า
มันตื่นแต่เช้าแล้วต้นมาแปลงบอกกว่ามันเนี่ย
ทำมาง่วงไหม
มาลาที่เอาไป
ยังหัวแปบอยู่
ไปเลยครับ ไปเลย
เนี่ยน้ำแป้นครับเนี่ยปุ่น
แต่เขาโอ้ย
ฝากกดติดตามช่องหนึ่งพระรามชัยด้วย
ฝากจำโอ้ยพ่อ
ช่องหนึ่งพระรามชัย
หนึ่งพระรามชัยครับผม
พระล่างพระล่างพระล่าง
อันมันก้นใสเลยนี่ก็ได้แปลเลยนี่
คนสุรินทร์
สุรินทร์นี่
แม่มันคนสุรินทร์
โอ้ จำพ่อเนาะ
อำเภอปราสาทสุรินทร์นะ
มาแต่ใส่นี่มาใส่ยางมาใส่มา
ใส่
สีงัว
หางหัว
โอ้เลี้ยงงัวโอ้มันสีงัวจริง
พ่อ
ปลากินข้าวแล้วไปลูก
ยังครับผม
ไปผลกล้าวก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเราไป
โอ้ยพ่อ ไก่โพด
นี่เขาหน้าว่าป่ะ
กินด้วย
เอามานั่งนี่มานั่งก่อนแล้ว
นั่งไหนอ่ะ
เอามาพี่น้องมานั่งก่อนนะนั่งก่อน ซอยใส่หมูได้หมดละ พี่น้องครับฝาก
อย่างเดียวเลย
กดติดตามช่องหนึ่งสลาผมหนึ่งพระรามชัยแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นำในกันแล้วกัน
ครับผม
เรา
ขอบคุณนายไส้ครับ
เจียว
นาไอ้เสียงเปียวกับอาจารย์ป่องนะครับผมวันนี้เป็นคลิปแรกแหกหมานครับมากินซอยจุน้ำกัน
พี่น้อง โอ้ขากลายพี่น้องครับเนื้อผมรับพี่น้องครับ บลากินนั่งลูกกินบดบลากินนิดมั้ง กินข้อยงัวนี่
โอ้ยพ่อ
ใส่
ใส่งัว
เดี๋ยวขอชิมเจียวเลยพ่อเจียวหัวเลย
แก้วงัวพี่น้อง
ผมดิ
เดี๋ยวมาครับผม คำยาวว่าไง
ว่าจะกินอีกอยู่เด้เจ้านี่เห็นหน้าบอกบี้เราก็กินบ่แซ่บหรอวะ นุ้ยเสือเป็นว่าอาจารย์ป่อง
นะครับสายสืบเมื่อสืบ
เอาขี้มูกมาดูดในเปียง
พ่อ
ข้าวอะไรพี่น้องครับอ่ะมากินน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับผม
เอ้ายกเลยพ่อ
แซ่บ บรรยากาศสุดยอดครับ
เป็นไงทางสวนภูมิบ้านเฮา
หนาวหนาวคือกันได้
โอเคบ่ ไม่ไงสบายดีบ่
สำบายดีครับผม เดี๋ยวเข้ามื้อนี้วันเกิด ไปงานเนาะจังน้อยของเมื่อบ้านเนาะ
ลองเลยครับ
มื้อนี้กินข้าวตรงไห้ตรงหน้าซะก่อน
บ่ต้อง
แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลองแล้วนะครับ
ขอเขาเลยล่ะ ไม่มีแต่ขอใครบ่
จะขอใครเอาขอขวดครับ
ไข่ขวด
เขาเลิกยังหรือเปล่า กินเขา เอาไปนะครับมากินเขาน้ำกันครับผม ไอ้ป้อง
ครับ
เบิ่งไงเบิ่งแน่น่ะเนื้อสดเนาะ
เนื้อสด
เอาปลาซิวก็มีดิ
เอา
โอ้ได้ครับได้เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง
ฮะปลาซิวดิ
มา
เนี่ยเปียวยวนสะดุ้งหน้าเจ้งนี่
นะครับ
ปลา สุ
แก้ว
สุดยอดเนาะครับเนาะ ให้เฮ็ดหยังบัดนี้
ไอ้ มันจะยังก็เบ็ด
<laughs> มันเป็นปลาซิวเด้อบักพริกบักพริก
บ้า
กินข้าวก็เป็นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เอาไหมไอ้
สาระในช่องนี้บ่มีพี่น้องครับ
ครับ
มีแต่สาระเร็ว
คนครับผม
ครับผมมวนกันตามพระเยี่ยมพาไปกดตาม
ตามภาษาผู้บ่าวไทยบ้านบ้านเฮาเนาะ
ช่องหนึ่งพระลานชัยในอัพละ
ครับ ครับผม
ล่ำพี่น้องฟังในเอาดีๆจริงๆล่ำคอนแกนเนี่ยบ้างเนี่ย
ล่ำบ่ แค้นอยู่ไสแล้วบัดนี้
แค่มีบ่
มีอยู่แล้ว
เอาโทรศัพท์มาเปิดแจ้งแค่มาหลามาโทรศัพท์มาเนี่ยเครื่องนี้
เอาบรรยากาศบ้านเฮาเนาะเอาพ่อปินกระใส
เปิดได้เปิดพูดเลย แม่
จำแก้วจำแก้ว
เปิดเลยครับตัวแรกมา พี่น้องบ่ล่ำแท้ๆบ่ล่ำมันฟังได้บ้างล่ะเอาแบบบ่ล่ำบันเฮาเด้อ
ลมบ่อยๆเนาะ
ลมบ่อย
ลมพัดปิว
ๆลมบ่อยๆพัดตอกงิ้ว
ตัว พี่น้อง
หิวข้าวจนสั่น
ขอขอบคุณแฟนหลายล้น ที่ติดตามผลงานอยู่นานบ่เมื่อง่าย เบิ่งบ่เปิดบ่นายถึงหญิงสายอายน้องมาจ้องมองตั้งแต่เว้น ตลอดสุนักเต้นตลกผ่านในการเพลง ดนตรีบรรเลงขับยาวสลับลำเลือง
นี่แบบ
บอกครับเขาเลย
เอาลำเลียงสำเนียงอ่อนพวงทำนองบางตอนดัดแปลงร้องเป็นของใหม่ พี่น้องเอาใจใส่
กระโดดได้บนหนึ่ง
เคยได้ฟังตั้งแต่กี้มาเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไป
เนี่ย
อนุรักษ์สืบไปให้ทันยุคทันสมัยแต่บ่ไล่ของเดิมหากแต่งเติมเสริมซ้อน เอาซ้ำนี่ละพ่อเอ้ย
มันหยัง
เขาสิแตกก้อนข่อยแล้ว เหลือแต่แก้วผู้ฟังเอ้ยเอาซ้ำนี่หน่อยเนาะ
ป่านว่าเคยกินกันความสัมพันธ์ยังเหนียวแน่น ให้แฟนๆซอยอยู่ ซอยเอ็นดู ลูกหลานเอ ม แก้ว
ก็แก้วแท้แท้
นั่นบ่แมน แก้วซีฟู้ด
โอ้ยมันคือมาลงแนวนี้เนาะบัดนี้
โอ้ย
ลงสมุทรสาครผุนบ่หันนี่ โอ้ยลงทะเลผุนปาด
บ้ากำของไหม
ลูกชายเจ้าคือคำเขาใหญ่แท้พ่อ
กินข้าวมาเป็นนักมวย
ปาดตูต้ม
กินข้าวมาเป็นนักมวย เฮ็ดเรียกไปคนป่วย
สิแม่นอยู่ดอก
แม่มันเนี่ย
แซ่บหลายพี่น้องโอ้ได้บรรยากาศครับ
ฟังเสียงลำพันไปพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องเด้อกับบรรยากาศมื้อนี้ซอยจุแซ่บๆนะครับผมน้องสลาเอาเนื้อมาฝาก
ครับ ครับ
เอาอาจารย์ป๊อกครับเอาอยู่ละตุ้ยครับไม่ไง กินอะไรมันอย่างตุ้ย
ใหญ่ตุ้ย
ภาษาอหย่างนี้
ภาษาลาว
ภาษาลาวนี่
คนตุ้ยคนอ้วนคนมา อานิจังสังอาชี ขอบคุณพี่น้องครับกับติดตามรับชมช่องหนึ่งพระลานชัยต่อไปน้องหนึ่งพระลานชัยสำหรับน้องไปเฮ็ดกิจกรรมหยังมาแม่นจากการกินนี่นะพี่น้องครับอาจจะไปลองไปล่ำเดินทางแฟนไปนี้ฝากกดติดตามฝากกด
ครับ ครับ
subscribe ให้กับหนึ่งพระลานชัย
อาจจะบ่มีสาระเนี่ยปานใดน้อยเนาะ
เดี๋ยวสาระมาลง
เป็นครับผมเป็นกิจกรรม
YouTube
ครับผม
คนเขาเจ้าอยากพักผ่อนสมอง
ครับ
สาระมากกับปวดหัวเพราะต้องมีสาระแม่นั่นแหละแบบนี้เลย
ครับ ครับ
สบายสบายสบาย ของอ่านวิสาระดิ เนี่ยทำให้มันมีสาระ ปวดหัว คนดูให้เขาได้ผ่อนคลาย โอเค ขอบคุณแฟนคลับเอามาเล่ามาจากแฟนคลับเร็ว
ครับผมจังไหนก็ขอขอบคุณนะครับขอฝากติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับหนึ่งพระลานชัยครับผมอีกจังน้อยสิ ทยอยลงคลิปเรื่อยๆมื้อนี้เป็นคลิปแรกแห้งหมานฝากเนื้อฝากตัวครับ ง่ายเสียงเพียวเพิ่น อยู่หน้ามื้อนี้ก็เลยมาเล่นน้ำเพิ่นครับผม
แม่นอยู่
เอาถือว่าเป็นเอาเลิกเอาใช่ครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์ป่องด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณไอเสียงขอบคุณลูกไส้ลาครับผมน้องบี้ครับผม เนาะ จะไหนก็ฝากติดตามนะครับผม
เรามาจากหลังบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายผม
จากไปด้วยเสียงแคน
แก้วก็แก้มเหรอวะ
เนี่ยว่าหันคือว่าแซ่บอยู่